สวัสดีครับ ชอช้างแทรกเตอร์ครับ วันนี้พามาดูรถขุดสำหรับ ลูกค้าที่ใช้ในสวนในไร่นะครับ เป็นตัวขนาดหนึ่งตันนะครับ ราคาเบาๆครับ ราคาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมจะส่งรวมแวตทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ก็คันนี้จะเป็น Komatsu PC ศูนย์ห้า นะครับ จะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ผมก็ อ่าราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รวมแวตรวมค่าขนส่งรวมเก็บงานแล้วนะครับ ก็ คันนี้ก็จะเป็นโซ่เหล็กนะครับ ขนาดหนึ่งตันสองร้อยโลนะครับ หรือว่าเรียกว่า พี ซี สิบห้า ครับ ว่ามุ้งกี่เขาเท่ากันนะครับ ส่วนอ่าเรื่องรายละเอียดก็คันนี้จะเป็นสีเดิมแท้ลงอ่าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ โซ่ดีนะครับ แล้วก็ เครื่อง <coughs> สตาร์ทติดง่ายนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ในสภาพสวยหมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ นี่ครับ โซ่จะเป็นโซ่เหล็กด้วยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นรถกระบะได้นะ ลูกค้าที่ใช้งานในไร่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบมากนะครับ เบาะอะไรเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะ แล้วก็ สวิตช์กุญจงกุญแจอะไรสตาร์ทที่จะติดนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แบตก็ยังเป็นแบตญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับ เดิมมากนะครับ เดี๋ยวพาดูทรงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Komatsu PC ศูนย์ห้า นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ของ นี่ครับโช้คอัพใช้ได้นะครับโช้คอัพใช้ได้นะครับ เครื่องสวยนะครับ ไม่ไอไม่ควันนะ ใช้งานปกติเลยครับ นะครับ เครื่องนี้มีขายนะครับ ถ้าสมมุติ อ่าเกิดเหตุการณ์ขับตกลงตกน้ำอะไรไม่ต้องไปซ่อมนะครับ ซื้อใหม่ได้เลยครับ เดินแค่ใส่น้ำมันอย่างเดียวครับ แล้วก็ ใส่ยางแทนเครื่อง สามสี่ ตัวเข้าตำแหน่งเดิม ต่อสายไฟก็สตาร์ทได้เลยครับ เครื่องยนต์มันหาง่าย เครื่องยนต์ไม่ได้แพงครับสำหรับรถพวกนี้ ครับ ไอ้พวกน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็น้ำมัน เครื่องเดี๋ยวผมจัดการถ่ายให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งก็ฟรีนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่แพงก็ได้รถไปใช้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้รถเดิมๆก็เข้าไปที่ชอช้างแทรกเตอร์นะครับ ก็สามารถได้รถสภาพนี้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ พวกใบดันหน้าอะไรเงี้ยซีกระบอกกับผมเปลี่ยนให้แล้วนะนะครับซีกระบอกก็ ชุดหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาทเองครับรถพวกนี้อะไรถูกนะครับ ราคาก็ย่อมเยาใส่ไฮดรอลิกก็เป็นสายแท้หมดเลยนะครับ น้ำที่เห็นนี่ฝนมันตกนะครับ ผมขับเข้ามาก็เลย อ่าเทน้ำบนเบาะทิ้งนะครับ แล้วก็ลงที่พื้นไม่มีอะไรนะครับ เวลาเราดับเราดับนี่ครับเป็นสวิตช์อย่างนี้นะ แล้วเราสตาร์ทเราก็บิดกุญแจสตาร์ทนะครับ แล้วเราก็เร่งมาที่ low นะครับ ก็คือเบาสุดนะครับ นี่แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ เร่งนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เร่งปกตินะครับ ไม่ควันเลยนะ ระบบดูแลง่ายครับรถพวกนี้นะครับอะไรก็ไม่แพงครับหลักร้อยนะครับถึงหลักพันเองนะครับ ดูแลง่ายครับผมใส่หลังคาให้ใหม่ด้วยนะครับเดิมไม่มีหลังคามา หลังคาก็ผลิตโดยชอช้างแทรกเตอร์ครับ ช่างเราเองครับสวยเลยทำสีขาวด้วยครับหลังคา เดี๋ยวพาดูงานหลังคากันเนี่ยจับ น็อตสี่ตัวเอ้ยจับน็อตหกตัวนะครับซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นตำแหน่งเดิมเลยครับเนี่ย ทำเหมือนแท้เลยครับสวยมากนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับรวมแวตรวมภาษีรวมส่งนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยครับที่ชอช้างแทรกเตอร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับเนี่ยพาดูทรงกันเลยนะครับ มุ้งกี่นี่เป็นมุ้งกี่เดิมเลยนะครับไม่ปะไม่ดามเลยนะเนี่ยครับสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะเป็นสนิมแดงๆดูแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับของเขาอะนะที่มานะครับ ส่วนอาร์มบูมอะไรเงี้ยก็ยังเป็นของเดิมหมดนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับนี่ สวยนะคันนี้ ราคาถูกนะครับผมขายแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทรวมแวตนะคันนี้เป็นใบแจ้งจำหน่ายกรมขนส่งแล้วก็เป็นใบกำกับภาษีจากบริษัทชอช้างแทรกเตอร์เลยนะครับ นิติบุคคลซื้อได้ครับแล้วก็บุคคลซื้อได้ครับไม่บวกราคาอะไรแล้วครับราคานี้ก็คือจบเลยนะครับอยู่ใน เงื่อนไขก็คือส่งฟรีให้เก็บงานให้ของเหลวใหม่นะครับคือเอาไปพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับสนใจลองเข้ามาดูนะครับที่ชอช้างแทรกเตอร์นะครับก็รถสวยนะครับเฟรมสวยนะใบมีดหน้าก็ยังมีครับ นี่ครับ พวกเฟรมพวกอะไรเดิมหมดนะครับรถดูง่ายครับไม่ได้ย้อมแมวอะไรเลยครับนะครับสนใจลองเข้ามาดูได้ครับที่ชอช้างแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวดับก่อน นะครับจะได้ฟังเสียงกันชัดๆนี่ สวัสดีสวัสดีครับ